อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าวันนี้นะครับอีเวนต์ใหม่ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสกับปีใหม่ของกิจของเกม ไอ ซี ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ชื่อกิจกรรม New Year Market นั่นเองอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปผมจะมาแนะนำไอเทมที่ซื้อในร้านค้านะครับ ก็อีเวนต์แรกเลยก็คือล็อคอินรายวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลใน ตัวกิจกรรมล็อกอินนะครับ ล็อกอินครบ สิบหก วันแจก skin นาตาลีนะครับผมก็แจก skin กันฟรีๆเลยเนาะก็อย่าลืมล็อกอินแล้วก็เข้ามากดรับกันด้วยนะครับ กิจกรรมอันที่สองก็จะเป็นโหวต Popular Vote ของตัวละครนะครับ Dream Song Battle อันนี้ถ้าใครเคยเล่นกิจกรรมของตัวโทนี่มาแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่ากิจกรรมนี้จะเปิด วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผมก็สัปดาห์หน้าเนาะตัวของรางวัลนะครับก็จะมี สะสมแต้มครบ สามแสน แต้มนะครับ หลักๆก็จะเป็นเงินกับตั๋วกาชาเนาะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น ranking นะครับผมจัดอันดับคนโหวตก็ใครโหวตเยอะก็ได้ตาม rank ไปเนาะก็จัดตามคะแนน ก็ของรางวัลหลักๆที่สำคัญก็จะเป็นผงนะครับ สองพัน ผง แล้วก็มีตั๋วอ่ามีกรอบนะครับผมอันนี้แจกแค่สามอันดับแรกนะครับมันจะมีฝั่งชนะกับฝั่งแพ้เนาะฝั่งชนะเนี่ยจะได้ของเยอะกว่าหน่อยนึง ก็ฝั่งแพ้ก็จะได้ของน้อยกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ทำให้ติด top สามนะครับจะฝั่งแพ้หรือชนะก็ได้จะได้กรอบนะครับแล้วก็ได้พวกอ่า ของสุ่มอุปกรณ์ เอส เอส อาร์ เพชรแล้วก็ผงนั่นเองนะครับก็อันดับตามนี้เนาะพยายามเข้านะครับผมก็เดี๋ยวหลังวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับกิจกรรมเปิดวันที่ สามสิบเอ็ด ก็อย่าลืมเข้ามาโหวตกันนะครับ อ่าในส่วนของ ranking อีกอันนึงนะครับก็ถ้าเกิดเรา support อ่าสมมุติว่าเรา โหวตทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยเราก็ได้ของทั้งสองฝั่งเลยนะครับตามอันดับที่เราโหวตไปสมมุติเราติด top สองร้อยของทั้งสองฝั่งเราก็ได้ของทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเทพมากติด top ร้อยทั้งเอ้ยติดหนึ่งทั้งคู่เลยเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับได้ทั้งเบอร์หนึ่งอันนี้กับเบอร์หนึ่งอันนี้นะครับผม อ่าส่วนต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของของรางวัลแจกเสริมในส่วนของทีมที่ชนะนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะแจกทั้งเซิร์ฟเวอร์ก็คือไม่ว่าทีมไหนจะชนะก็จะได้ของ นะครับผมถ้าสมมุติทีมแดงชนะทุกคนก็ได้อันนี้ สมมุติทีมขาวชนะทุกคนก็ได้อันนี้นะครับไม่แน่ใจผมคิดว่าอ่าเราไม่จำเป็นต้องโหวตทั้งสองฝ่ายก็ได้แต่ยังไง ถ้าเกิดเราอยากได้ของรางวัลในส่วนของ ranking ตรงนี้เนี่ยเราโหวตสองอันอยู่แล้วนะครับผมแต่ก็ตามนั้นเลยส่วนของรางวัลที่ใช้โหวตนะครับก็จะเป็นดอกไม้ไฟ ที่เราได้จากด่านกิจกรรมอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ ด่านกิจกรรมกันเลยละกันนะครับ ด่านกิจกรรมก็จะมีตามนี้นะครับผมมีตอนนี้เปิดทั้งหมดสอง สองบทใหญ่ๆนะครับ มีปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้สองนะครับ ปาร์ตี้สามเปิดวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับผม อ่าส่วนตัวละครที่ได้โบนัสในกิจกรรมรอบนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับนีเฟอร์กับแอนนิสก็จะได้เพิ่มอ่า damage rate เพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์กับเพิ่มพลังป้องกันสามร้อยอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม อ่า ตัวด่านกิจกรรมในรอบนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันไม่มีอ่า แนะนำ ซี พี ที่ใช้นะครับ เพราะว่าด่านกิจกรรมรอบนี้เนี่ยตัวละครทุกตัวที่เราเอาใส่ในทีมนะครับ จะถูกดันเลเวลขึ้นมาเป็นเลเวลสองร้อยสี่สิบ ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เราปั้นหรือไม่ปั้นก็ตามนะครับผมก็ช่วยได้มากเลยนะครับสำหรับใครที่แบบตัวละครทีมยังเป็นมือใหม่อยู่ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราผ่านด่านกิจกรรมได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ ส่วนของรางวัลนะครับก็จะมีตามนี้ ก็จะมีดอกไม้ไฟสามแบบนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับว่าได้ อ่าเอาไปโหวตในตัวละครเนาะแต่ละแบบก็จะให้แต้มโหวตไม่เท่ากัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอของที่เอาไปใช้ซื้อแลกเหรียญซื้อของในร้านค้านะครับผม ก็ทุกครั้งที่เราผ่านนะครับ อันนี้คือด่านในบทสองแนะนำครับ ถ้าเกิดจะฟาร์มเนี่ยให้ฟาร์มด่านในด่านเจ็ดในบทที่สองนะครับ ก็จะได้ ด่านละ อันนี้นะครับก็จะได้โคมไฟหนึ่งอัน ถุงเท้าสามอัน แล้วก็กระดิ่งห้าอันนะครับ ส่วนไอ ดอกไม้ไฟเนี่ยมันจะสุ่มนะครับผมสุ่ม drop หนึ่งอัน ก็อาจจะได้ ของแบบสามระดับก็สุ่มเอานะครับ ว่าจะได้ระดับไหนก็เดี๋ยวผม กดให้ดูอีกสักหน่อยละกันนะครับ อ่านี่ อ่าเห็นไหมครับ มันจะสุ่มดอกไม้ไฟนะครับ แต่ไอพวกของคริสต์มาสเนี่ยที่ใช้แลกเหรียญจะไม่สุ่มนะครับ จะได้ตามนี้ อ่าต่อมาเดี๋ยวไปดูในส่วนของ quest กันหน่อยนะครับ quest ของ กิจกรรมนี้ก็จะมีสองส่วนนะครับ มีส่วนของ achievement achievement ก็จะมีอะไรบ้าง อ่าเก็บดาว เก็บดาวครบ ห้าสิบ ดาวนะครับ ก็จะถ้าจะเก็บครบได้เนี่ยก็ต้องรอบทสามเปิดนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงก็คือเคลียร์ด่านกิจกรรมทั้งหมด หกร้อย ครั้ง อ่า สูงสุดนะครับ หกร้อย ครั้งก็จะได้ของนะครับ อ่า อันที่สามก็จะเป็นเก็บเหรียญช็อกโกแลตให้ครบ สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผม ก็แจกเพชรตามนี้เนาะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือ อ่า ล็อกอินครบ สิบสอง วันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เคลียร์ achievement ครบทุกอันเนาะ ตามนี้เลย ส่วน อ่า daily quest นะครับ daily quest ก็จะมีล็อกอินเข้าเกม เคลียร์ด่านอีเวนต์สิบครั้ง ทางเดินมายาหนึ่งครั้ง ไปเดทกับตัวละครหนึ่งครั้ง แล้วก็เคลียร์เคลียร์ quest ทุก quest หนึ่งครั้งนะครับ อ่า ส่วนอีกอันนึง New Year Challenge อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ อีกเจ็ดวัน อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นด่าน Challenge ยากๆเนาะ ก็เดี๋ยวรอครบเจ็ดวันแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันคือด่านอะไร อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะครับ อ่าร้านค้าอันนี้ก็จะเหมือนกับกิจกรรมฮาโลวีนเลยนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นมาก่อน ส่วนสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ วิธีการทำงานของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่ากระดิ่งที่เราได้มาจากในด่านกิจกรรมเนี่ยสามแบบ อ่าไอพวกของคริสต์มาสเนี่ยสามแบบนะครับ ก็แต่ละแบบก็จะให้เหรียญไม่เท่ากัน กระดิ่งจะให้หนึ่งเหรียญถุงเท้าจะให้ห้าเหรียญแล้วก็โคมไฟจะให้ยี่สิบห้าเหรียญนะครับ พอเราสะสมมาแล้วเนี่ยเราก็เราอ่าพอเราผ่านด่านกิจกรรมแล้วเนี่ยเราก็เอามาแลกตรงนี้นะครับผมกด send gift มันก็จะแลกของทั้งหมดแล้วก็บอกว่าเราได้เหรียญเท่าไหร่กด confirm อ่า วันนี้ผมได้มา สามพัน เหรียญแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเราฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้ไอตัวกระดิ่งกับไอพวกของคริสต์มาสพวกนี้เพิ่มนะครับ คราวนี้ไอเหรียญพวกนี้นะครับผมเนี่ยเหรียญทั้งหมดเนี่ย มันจะมีข้อความบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกหกโมงเช้าของทุกวันเราจะให้โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ จากเหรียญทั้งหมดที่คุณมีนะครับผม หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าสมมุติวันนี้ผมเก็บเหรียญไป สามพัน เหรียญ นะครับ ทั้งหมด สามพัน เหรียญเนี่ย แล้ววันถัดไปนะครับ ตอนหกโมงเช้าเนี่ย ไอ้เจ้า snowman ตัวนี้นะครับ มันจะให้เหรียญผมเพิ่มอีก สามร้อย เหรียญ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน เหรียญนั่นเองนะครับผม มันนับเหรียญปัจจุบันที่เรามีนะครับ ไม่ใช่เหรียญทั้งหมดที่เราเก็บมา อ่า ถ้าสมมุติว่าผมไปซื้อรองเท้า กล่องรองเท้าเนี่ย สองพันหกร้อย เหรียญ ผมก็จะเหลือ สี่ร้อย เหรียญใช่ไหมครับ สามพัน หัก สองพันหกร้อย เหลือ สี่ร้อย เนาะ วันถัดไปตอนหกโมงเช้าเนี่ย ผมก็จะได้โบนัสแค่ สี่สิบ เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นกิมมิคเทคนิคหลักๆของกิจกรรมนี้เนี่ย คือสะสมเหรียญให้ได้เยอะที่สุดก่อนเปลี่ยนวันถัดไปนะครับ อ่ะที่สำคัญนะครับ ห้ามลืมแลกกระดิ่งถุงเท้ากับโคมไฟในแต่ละวันนะครับผม เพราะว่าถ้าเราลืมเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเราก็จะเสียโอกาสที่จะได้โบนัสเหรียญเพิ่มขึ้นไปนะครับ อ่ะคราวนี้วิธีการซื้อของนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ ของหนึ่งชิ้นเนี่ยวันแรกนะครับ มันจะลดราคาอยู่ สอง วัน ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ อย่างสมมุติว่าไอ้เจ้ารองเท้า เอส เอส อาร์ เนี่ย ราคาปกติมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ แต่ตอนนี้มัน grand sale อยู่ grand discount อยู่ สอง วันนะครับ หนึ่ง วันกับอีก สิบห้า ชั่วโมงตามนี้นะครับ ก็คือหลักๆก็คือ สอง วันนั่นแหละ มันจะเหลือราคา สองพันหกร้อย เหรียญนะครับผม คราวนี้เนี่ยเทคนิคการซื้อนะครับ เราจะซื้อในวันที่สอง ก่อนมันหายลดราคาเนาะ ก่อนไอ้ช่วงลดราคามันหมดไปนะครับผม ซื้อของวันที่สองเสมอนะครับ เพื่อที่เราจะได้สะสมเหรียญโบนัสเหรียญเนี่ยให้มากที่สุด คราวนี้นะครับ วิธีการซื้อของทั้งหมด ซื้อยังไงให้ได้ ให้ได้มากที่สุดนะครับผม เหรียญเนี่ยผมจะตีให้อย่างนี้นะครับ คือคุณต้องทำ quest รายวันทุกวันสี่ให้ได้ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญทำให้ครบทุกวันนะครับ แล้วก็ฟาร์มด่านกิจกรรม ยี่สิบ ครั้งต่อวันนะครับผม คุณถึงจะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญต่อวันนะครับ อันนี้คือเฉลี่ยที่คุณต้องทำให้ได้นะครับ เพื่อที่จะซื้อของได้ตามนี้ วิธีการซื้อนะครับ ก็คือวันที่หกเราจะซื้อของเป็นกล่องอาวุธ เอส เอส อาร์ สองกล่องนะครับ ซื้อไปเลย วันที่เจ็ดนะครับ เราจะซื้อตั๋ว อ่า ตั๋วห้าใบซื้อไปเลยนะครับ วันที่แปดจะซื้อผงห้าครั้ง วันที่เก้าก็จะซื้อไอ้เจ้าหิน เอส เอส อาร์ เนี่ยหนึ่งอัน วันที่สิบนะครับ เราก็จะซื้อเศษตัวละคร เอส เอส อาร์ สิบอัน วันที่สิบเอ็ดนะครับ เราจะไม่ซื้อนะครับ วันที่สิบเอ็ดเราจะดองดองเหรียญไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันกล่องสุ่มอุปกรณ์ เอส อาร์ เราไม่ซื้อนะครับผม มันไม่มีค่า ส่วนวันที่สิบสองเราก็จะซื้ออันนี้นะครับ อ่า กล่องสุ่มเครื่องประดับ เอส เอส อาร์ สองกล่องนะครับ ซื้อไปเลย วันที่สิบสามนะครับ ซื้อบัตรแดงห้าใบ วันที่สิบสี่ผมไม่ซื้อนะครับ ไอตัวสร้อยคอ เอส อาร์ นี้ที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี อาวุธ หนึ่งพัน เนี่ย อันนี้ผมไม่ซื้อนะครับ วันที่สิบห้า วันที่สิบห้านะครับ เราจะซื้อเสื้อ เอส เอส อาร์ กล่องเสื้อ เอส เอส อาร์ สองอัน และวันที่สิบหกนะครับ เราก็จะซื้อผง ยี่สิบห้า อันเนี่ย ซื้อเลยนะครับ แล้วก็ skin คิรายานะครับผม ซื้อของตามนี้นะครับ ตามลำดับที่ผมบอก เพราะอย่าลืมนะครับว่าของหนึ่งชิ้นเนี่ยมันลดราคาอยู่สองวัน เพราะฉะนั้นเราไม่ซื้อในวันแรกที่มันลดนะครับ เราจะซื้อในวันที่สอง ส่วนทำไมเราถึงวันที่หกเราถึงซื้อผงกับตัวอ่า skin คิรายาไปเลยเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวร้านค้ามันจะปิดวันที่สิบหกพอดีนะครับผม ถ้าเราไม่ซื้อเราจะพลาดไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วันที่สิบหกเนี่ยเราจะซื้อของสองชิ้นนะครับ เป็นผงกับตัว skin คิรายานะครับผมส่วนสำหรับใครที่โหดมากสามารถฟาร์มด่านกิจกรรมได้วันละสามสิบครั้งนะครับผม วิธีการซื้อเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคุณจะสามารถเลือกซื้อไอ้เจ้าเสื้อ เอส เอส อาร์ หรือว่ารองเท้า เอส เอส อาร์ ได้สองชิ้นนะครับผม ไอ้สองกล่องแรกเนี่ยที่เราที่เราข้ามไปของห้าวันแรกนะครับ คุณสามารถเลือกซื้อได้สองชิ้นนะครับ จะซื้ออย่างละชิ้นหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสองชิ้นไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับกรณีที่คุณสามารถฟาร์มได้วันละสามสิบครั้งนะครับผม ฟาร์มด่านกิจกรรมได้วันละสามสิบครั้งเท่านั้นนะครับ ก็คือคุณจะได้เหรียญมากกว่าคนอื่นเขาอีกสี่ร้อยห้าสิบเหรียญนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่สามารถฟาร์มได้เนี่ย คุณต้องเลี่ยงในการซื้อของของห้าวันแรกนะครับ ให้ไปเริ่มซื้อในวันที่หกนั่นเองนะครับผม ก็คือง่ายๆคุณจะพลาดไอ้เจ้ากล่องรองเท้า เอส เอส อาร์ สองอันกับเสื้อรองเท้าไอ้เสื้อสุ่มไอ้กล่องสุ่มเสื้อ เอส เอส อาร์ สองอันนั่นเองนะครับ ก็ผมพยายามจะขึ้นตารางให้ดูบนหน้าจอให้เข้าใจมากที่สุดนะครับผมก็ถ้างงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ นอกจากตัวร้านค้านะครับ ก็ยังมีในส่วนของแพ็ค เติมเงินอันนี้ สามพัน บาทเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมอันนี้ผมคงไม่เติมนะครับ สามพัน บาท ได้อะไรมั่งได้เพชร สองพันยี่สิบเอ็ด เมตร แล้วก็ได้ที่น่าสนใจก็จะอันนี้นะครับ ได้ของเลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ จะเลือกคาซูมิก็ได้โรทาเนียก็ได้หรือ Enforcer ก็ได้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นกระเป๋าสุ่มนะครับ ก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันจะสุ่มของตามนี้นะครับ ก็มีโอกาสสุ่มได้ ตั๋วได้ของสุ่ม skin สิบ อัน โอกาส ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ไอเทมสุ่ม skin สาม อัน แล้วก็อันสุดท้ายก็สุ่ม skin หนึ่ง อันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันได้แบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่ามันสุ่มเป็นประเภทนะครับผม มันมีเป็นประเภท skin ประเภทกล่องสุ่ม เอส เอส อาร์ ตั๋วสุ่ม นะครับ มีตั๋วแดงตั๋วฟ้านะครับผม แล้วก็ อ่าสามประเภทนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งในนี้นะครับผม ก็ ลองคิดดูเอาละกันนะครับ ว่าอยากเติมหรือเปล่า ส่วนตัวผมไม่มีเงินเติมอยู่แล้วนะครับ แต่แล้วก็ได้เงินสองล้านสองหมื่นเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากเติมนะครับผมก็ลองลองเสี่ยงโชคดูแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเติมใครเติมแล้วได้ยังไงก็บอกผมด้วยนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตู้กาชานะครับผมตัวนีเฟอร์ เดี๋ยวนีเฟอร์เนี่ยผมจะทำรีวิวตัวละครให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคงกดน้องอยู่แล้วนะครับ ชอบ อ่าแต่ขออุบไว้เป็นสำหรับอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับ อ่าเอาละครับแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับกิจกรรม ตัว New Year Market นะครับผมอ่าก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ